สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันนี้เวลา 8:32 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปยังวิทยาลัยการอาชีพชัยบาดาล อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชน และสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 500 โดส แก่ปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี เพื่อนำไปฉีดสำหรับสร้างภูมิคุ้มกันโรคแก่สุนัขและแมวในพื้นที่ พร้อมกับทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัข และพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานจำนวน 3 ตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ เพื่อทำการผ่าตัดทำหมันสุนัขของประชาชนจำนวน 20 ตัว ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ และทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และทรงให้ความสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ถึงปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย โดยโปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่จังหวัดลพบุรี มณฑลทหารบกที่ 13 ร่วมกันออกหน่วยให้บริการทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ในพื้นที่ พร้อมทั้งจัดอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีมีสุนัขและแมวกว่า 220,000 ตัว มีการเฝ้าระวังเชิงรุกและวางเป้าหมายผ่าตัดทำหมันสัตว์ในพื้นที่ให้ได้ 1,000 ตัว ภายในปีงบประมาณ 2567 รวมถึงได้รับวัคซีนครบตามจำนวนด้วยสำหรับวันนี้มีผู้นำสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมผ่าตัดทำหมัน 165 ตัว ซึ่งผู้ที่สนใจร่วมสมทบทุนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์เพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ